VT แหนมเนืองของฝากของอุดรธานี วันนี้ผมจะพาท่านมาเปิดกล่องเคล็ดลับความรวยกันนะครับ ตอนนี้ VT แหนมเนืองกระจายอยู่ทั่วทุกภาคประมาณ 20 สาขาทั่วประเทศไทยนะครับ ตรงนี้ก็คือเราตั้งชื่อก็เป็น VT แหนมเนืองคอมมูนิตี้มอลล์ด้านหลังนี่ก็จะเป็นศูนย์กระจายสินค้าของภาคอีสานเราครับ แล้วก็มีสินค้าโอท็อปบ้านเรานะครับ จะมีอาหารตามสั่งสามารถสั่งของอาหารอย่างอื่นทานได้ ถ้าเป็นธรรมดานะครับ1,000 กว่าถึง 2,000 กล่อง ถ้าเป็นช่วงปีใหม่สงกรานต์อย่างเงี้ยจะ 4,000 ถึง 5,000 กล่องต่อวัน เคล็ดไม่ลับของผมก็คือการปักหมุดร้าน VT แหนมเนืองบน Google มีหลายสาขาขนาดไหน ผมก็ต้องปักบน Google ทุกสาขาครับ ลูกค้าจะได้มาถูกและได้ข้อมูลครบถ้วน โดยเฉพาะภาพสินค้าของฝากภาพเมนูอาหารและภาพบรรยากาศต่างๆ ถ้ามีข้อมูลครบถ้วนอย่างนี้ พอมาถึงร้านจะได้ซื้อง่ายขายคล่อง สะดวกทั้งเราแล้วก็ลูกค้า ปักหมุดร้านบน Google TSCB ได้ง่ายๆครับ ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีทำเสร็จทันทีไม่ต้องรอถึงข้ามคืนครับ ที่สำคัญฟรีนะครับ VT แหนมเนืองแหนมเนืองตัวจริง ขายดีทุกสาขาครับ
ปักหมุดแล้วรวย ผลง่ายขายดี ทำง่ายทำฟรี ได้ทันทีที่ธนาคารไทยพาณิชย์ ทุกสาขาทั่วประเทศ